จัง จัง จังเอ้ย นินจังครับผม นินจัง จัง แม่ไปซื้อของแป๊บเดียวนะ แม่ไปซื้อของแป๊บเดียวนะครับ โอ๊ย นะ โอ๊ย นอนหลับเหรอ จัง จัง โอ้ย จะง่วงอะไรนักหนาเนี่ย ฮะ ง่วงมาจากไหน ไหนกลางคืนไม่ยอมหลับยอมนอน จัง จัง เหมียวมา เหมียวมา เฮ้ย เหมียวมา แม่ไปซื้อของแป๊บเดียวนะ นะครับ นะ นะ จัง เอ้ย ตื่นก่อน จะง่วงอะไรนักหนาเนี่ย ฮะ จัง อุ้ย เหมียว เหมียวมา จังครับ ตื่นก่อน แม่ไปซื้อของแป๊บเดียวนะ จังคอยนะ นะครับ คอยนะ คอยนะ นะ เอ้ย ง่วงนอนอะไรนักหนาเนี่ย หืม อุ๊ย ตายละ <laughs> ไม่ง่วงนอนอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ฮะ เฮ้ย แม่ไปซื้อของแป๊บเดียวนะ นะครับ นะ โอ้ย อุ้ย หลับอะไร หลับจริงหลับจังเหรอ ไม่เคยเป็นนะแบบเนี้ย ฮะ ฮะ อุ้ย จัง จังเอ้ย จัง เอา ไม่เคยมีนั่นเลยเรียกไม่ตื่นเนี่ย เฮ้ย ตื่น จัง โอ้ย เฮ้ย เหมียว เหมียวมา เหมียวมาแล้ว เอา <laughs> เหมียวอยู่ไหน คอยนะ แม่ไปซื้อของแป๊บเดียวนะ นะครับ นะ นะ แม่ซื้อของแป๊บเดียวนะ อ้าว หลับอีก อ่ะ นอนซะลูก นอนซะเด้อ